คลิปนี้นะครับทางแบรนด์ Makita นะครับบอกว่าจัดโปรให้หน่อยนะครับโปรที่จะเกิดขึ้นมาตอนนี้นะครับก็คือเป็นโปรแถมแบตเตอรี่นะครับสิบแปดโวลต์สามแอมป์อาวแบบนี้นะครับแถมฟรีสำหรับลูกค้านะครับที่ซื้อสินค้าของทาง Makita นะครับเป็นรุ่นแบตสิบแปดโวลต์นะครับให้ครบ ห้าพัน บาทนะครับแถมหนึ่งก้อนถ้าลูกค้าซื้อครบ หนึ่งหมื่น บาทก็แถมสองก้อนกันแบบอย่างนี้เลยนะครับไม่มีจำกัดนะครับว่าซื้อเท่าไหร่นะครับตัวที่ผมอยากจะแนะนำนะไม่ว่าจะเป็นตัวบล็อกนะครับ ดี ที ดับเบิลยู หนึ่งเก้าศูนย์ นะครับหรือว่าจะเป็นตัวสว่านนะครับ ดี เอช พี สี่แปดสอง นะครับสมมุติจับสองคู่อย่างเงี้ยนะครับตัวหนึ่ง สองพัน กว่าบาทตัวหนึ่ง สามพัน กว่าบาทรวมกันได้ ห้าพัน ลูกค้าจะได้แบตฟรีไปเลยนะครับและที่สำคัญนะครับลูกค้าที่ซื้อกับทางร้านเรานะครับไม่ต้องห่วงเลยเรื่องการประกันนะครับการดูแลหลังการขายสำหรับแบรนด์ Makita เนี่ยปกตินะครับถ้าซื้อทั่วๆไปนะครับประกันที่หนึ่งปีนะครับแต่ถ้าซื้อที่ร้านเรานะครับเราจะทำประกันเพิ่มเป็นสองปีให้เลยสำหรับตัวเครื่องนะครับสิบแปดโวลต์ส่วนแบตเตอรี่นะครับก็จะรับประกันกันที่หนึ่งปีใครที่สนใจสินค้าตัวนี้นะครับลองมาดูก่อนนะครับที่ร้านเรานะครับมีสินค้าค่อนข้างจะเยอะเลยนะผมให้ดูแบบนี้นะครับจับคู่ได้หมดพวกกลุ่มเกษตรกลุ่มเครื่องมือช่างเครื่องมือช่างไฟช่างแอร์นะครับเดี๋ยวผมใส่เบอร์โทรไว้ให้ด้านล่างนะครับ